เอายังไง เริ่มเลยไหม เริ่มแล้วก็ไปสิ ไปค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมเพื่อความบันเทิงแม่เตือนแล้วเตือนทุกวันฟังแม่บ้างนะจ๊ะ ที่สำคัญคือไม่ต้องมาปรัชญาชีวิตกับกูค่ะ ไม่ต้องมาคำคมค่ะ กูเป็นคนชั่ว กูเป็นคนเลว เพราะฉะนั้นดูเป็นเยี่ยง อย่าเอาอย่างนะ สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้า G2G 2882 ไม่ได้มานานมากประมาณ1,000 ปี พรีชี รับชมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะจ๊ะ ไปไหนดีนะไม่ได้มานานมากมึงประมาณ1,000 ปี ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ตอนนี้หอยยาวคืบฝ่าเท่าฝาตีน เดี๋ยว ไปไหนดีวะ มึงมันตื่นเต้น คือเราไม่ได้เล่นนานมากไงอีหมาไปไหนนี่ หมาไปไหนฮัลโหล นี่ อนูเบสหน้ายาว จ้า บุษราคำลูกสาวคนสวยคนดีคนเก่งคนน่ารักเด้งดึงเด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงมา มับก็ให้นั่น Let's go เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ ไม่ได้เล่นมาเป็นปีๆเฮ้ย ไม่ได้มาเหยียบเลยเป็นปีๆ โอ้โห แต่คืออีหมาเนี่ยมันเฮี้ยอยู่แล้วไง แต่คือเราเว้นช่วงไว้แบบโอ้ไม่ได้เล่นเป็นปีจริงๆนะ ตรงไหนเราเล่นประจำประจำนะมันจะแดก มีความรู้สึกว่าแบบนั้น ก็เลยไปค้นหาที่ที่เคยสิงสู่เก่าๆ บางที่ก็หายไปแล้ว บางที่ก็ยังอยู่ พอยังอยู่ก็เลยแบบหน้านะงั้นก็สักกันนิด แล้วเป็นยังไงคะ สักกันนิดแล้วเป็นยังไงคะ ให้มันได้เรื่องได้ราวเป็นข่าวใหญ่โตหน่อยลูก อย่าอยู่กับ G2G Cash นะคะ เอาไม่ใช่ 2882 หลงที่หลงทางแต่เมื่อกี้ก็ไปดูอยู่แคชนะคะน่ะ อยู่กับ G2G 2882 ที่ไม่ได้เล่นมาแล้ว 2-3 ปี มากกว่านั้นไม่ใช่ 2-3 ปีมากกว่านั้น มากกว่า 2 ปี อาจจะ 3 หรือไม่ เฮ้ย 3,000 ที่จริงแบบนะ ไม่ได้เล่นนานๆเนี่ยควรจะแตกให้ประทับใจจะได้กลับมาเล่นอีกไง แต่อาจจะยังนะ บอกเลยว่าอาจจะยังนะ ถึงแตกให้กูก็เนรคุณค่ะกูบอกเลย <laughs> จ้าลูกสาว รับหูรับตาร้องเชื่อลูกสาวคนดีของแม่คนเก่งของแม่ น้องบุตรลูกสาวคนดีคนเก่งคนสวยของแม่ เป็นไรลูกเป็นแมวรู้แล้ว หน้าอย่างนี้แมวแน่นอนไม่หมาหรอก ไม่ใช่หรอแล้วจะเป็นอะไรลูก แล้วน้องบุตรจะเป็นอะไรคะถ้าไม่ใช่แมวเป็นอะไรคะ ก็เป็นแมวอยู่ดีก็ร้องแมวแมวอยู่ จ๋า แกเรียกใครว่าแม่นางบุตร ฉันไม่ใช่แม่แก คนอย่างแก มันเป็นแมวเป้า ไม่ใช่หรอ แล้วหนูเป็นอะไรลูก หนูเป็นลูกสาวแม่ไง คนฉวย เดี๋ยวนะ กูคุยกับลูกกูมึงอาศัยช่วงชุลมุนแดกกูยับเลยนะ อีหมาเวน จ๋าลูกแม่ไม่ได้ด่าหนูใครจะด่าลูกสาวคนสวยของแม่ล่ะ น้ำบุตรคนดีที่สุดเก่งที่สุดน่ารักที่สุดแต่แดด เอาอีด้วงมึงว่ายังไง มันบอกว่ากูไม่ใช่ด้วงค่ะ กูเป็นแมลงชื่อสครับ อีแมงแกบ จ้าลูก จ๋า จ๋าลูก เป็นอะไรคนสวยของแม่ จ๋า หนูอ้อนเอาอะไรคะน้องบูด แล้วแม่จะได้เล่นไหมเกมวันนี้ มันต้องใช้สมาธินะคะคนดี ไม่ได้หรอ ก็คือเล่นกับมันแล้วแม่จะไม่ได้ใช่ไหมแม่จะได้หนี คือแม่เล่นกับมันแล้วจะไม่ได้เหรอลูก ลูกสาวแม่ถึงได้อ่อนอวยอย่างนี้เนี่ย โฮระ ตาช่างฮัลโหล ดีซีสัตตาช่าง เห็นตาช่างแบบนี้ที่ไรนึกถึงน้ำปลา กินมาแต่เด็ก น้ำปลาตาช่างนี่ เพราะแต่ก่อนตอนเด็กๆไม่รู้จักไงว่าอันนี้มันคืออะไรวะ ก็บอกมันเป็นตาช่าง แต่คือเราเกิดมาในยุคสมัยที่แบบ มีตาช่างสปริงแล้วไงมึง แล้วก็มีตาช่างแบบช่างกอหมูน่ะที่บ้านเลี้ยงหมู ตาช่างแบบถ่วงตุ้ม แต่แดดหมา ไม่มี ถูกต่อให้หน่อยจะเป็นอะไรยังไม่คืนทุนเลยอีเวน กูทิ้งมึงไป 2-3 ปี กลับมาเล่นก็ควรจะแตกให้มันประทับใจหน่อยอีสันดานหมา อีชอลอยออีนอนอตอ เอาโลดเอาสูเอาแต่แดด แล้วยังไงคะ แต่แดดแล้วยังไงคะ โอ้ย แต่เกมนี้เป็นเกมที่ใครๆก็พูดว่า แม่เอามันได้ยังไงนั่นสิ อีหมาเวนเป็นเกมยากอยู่นะ เพราะมันเป็นเกมที่แม็กวิน 10,000 เท่าไง แต่ก็ยังไม่เยอะสุด อีคู่รักลวงโลกนั่น กับ อีพูดจิ๋วนั่น แสนเท่าจ้า เอาลงเฉย แม็กวินแสนเท่าจากอีสองเกมนั้นน่ะ อย่าเอาง่ายกว่ามึงเลยอีหมาเวน โฮรา จ้า ค่ะ เนาะ นั่นล่ะฮะ เดี๋ยวสูลงมาเพื่อ ค่ะ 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 จ๋าลูกสาว แม่ด่ามันแม่ไม่ได้ด่าหนูคนเก่งของแม่แม่จะด่าหนูทำไม แม่จะด่าลูกสาวแม่ทำไม ลูกสาวแม่เก่งจะตาย ค่ะ เอาที่สูสบายใจโลด คืนทุนละ มีกำไรตั้ง30หีนี่สั่นรัวๆระริกลอย จ้า ได้กำไร100แล้วดีใจเยี่ยวแทบราด จ้าลูกสาว ไม่ชอบแม่เสียงดังแม่รู้แล้วคนสวย พอแม็กวินมันสูงอะเรากดใหญ่ไม่ได้เลยนะคะ เน้นยืนนานเน้นปวดขา เน้นถอนสายบัวจริตสาวน่าน ยืนวนไปค่ะ ข้อเข่าเพชร อุ๊ยอะไรลูก มานี่มามาหาแม่มา แม่เสียงดังเลยหนูแงบทำไมอ่ะแม่ตกใจแม่ไม่ได้ดูหนู หนูรักแงบแม่แม่ตกใจ แต่แม่ไม่ดุหนูหรอก คนสวย ไม่ชอบให้แม่พูดดังหรอลูก อย่างว่าเนาะเจ้านางน้อยของแม่เนาะ หนูเป็นเจ้านางน้อยหนูไม่ชอบเสียงดัง ค่ะ กูวน อยู่ ทุน 3,000 วันนี้จะได้เรื่องไหม เฮ้ยไม่ได้เล่นกับมึงนานมากเลยนะมึงควรจะแบบ มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ มับ จ๋า มา หมาเหมือก็ว่ามี ไม่อยู่ในจุดคุ้มทุน อยู่10นี่ยังถูกบ้างนะยังพอได้เห็นกำไรบ้างนะ ขยับมา20นี่กดหายกดหายเลยนะ อุ๊ยลูลู น่ะ กูถอยลงมา10ไง กูถอยลงมา10ไง เรื่องของเรื่อง20ไม่ได้แดกค่ะ จ๋าลูก งั้นแม่ทำไมคนสวย อยู่20แม่งไม่มีกระดาษไม่มีแบบ ไม่มีคำว่าถูกน่ะ กดหายกดหาย อยู่10มันยังถูกบ้างเด้นี่ ขยับไป20แม่งเงียบ เนี่ยเงียบเงียบ ถูกก็ไม่อยากจะคุ้มทุนปั่น เมื่อ2 วันก่อนอีหมาเบ็ด8 บาทไม่ได้ 24,000เด้ ทุกอีลูลูล้างจอเลย ตัวคูณสนั่นลั่นทุ่ง อีเกมนี้ไม่ต้องกดใหญ่รัชดาลัย เน้นยืนนาน เน้นปวดขา เน้นด้อมข้อเข่าเพชร เฮ้ยมึง ยังไงนี่เฮ้ย ดูแม่งเถอะตัวคูณดีๆน่ะ ถูสักกระเท่าหน่อแตก20กดไม่ได้เลย10ยังพอได้เล่นได้หัวได้หยอกได้เอิงดิ หมา หมา ตัวเดียวก็ยังดีเอา2ตัวเลิศเลย กลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนครับ เกมนี้กดเล็กๆยืนนานๆไม่ต้องเป็นบ้าไปหลังมันเพราะฟรีเกมแม่งหวังไม่ค่อยได้เหมือนกันด้วย รอบปังปุริของมันจะเป็นยังไงเนาะ อีหมานี่ 7,500 หรือ หมื่นเท่า 7,500 ไปอีเหมือง แม็กวินหน้าตู้น่ะนะ20ก็คือแตกได้มากสุด 200,000 มันเป็นเกมขายฝันให้เห็นวิธีการ ว่าแตกได้ จริงๆนะ แต่ถามว่าแตกไหมหือ ปั่นเล่นยิงจิมรอแม็กวินไป อีก2882นี่ชัวร์นะกล้าพูด เพราะเคยถอนเยอะๆสมัยตะก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นกับมันนานมาก จ๋าลูก ทำไมคะ ทำไมคะคนสวย หืมทำไมคะคนแมว แมวเหรอ ทำไม มาแม่กอด แม่หอม ตัวเหม็นเปรี้ยว จ้าลูก เป็นไรคนสวย เนาะ วนเวียนอยู่กำไรไม่เท่าไหร่ โอ้ พอแตกอันนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อ เราไม่ต้องรัชดาลัยกับมันนะอีเกมอีหมานี่ เพราะใหญ่ๆมันไม่แตกอยู่แล้วค่ะ เล็กๆมันแตกให้สุดพลังฤทธิ์เดช 9จ้า บิ๊กวินละ เพราะข้องอ3ตัวเหมือน1ทางมันครึ่งหนึ่งของเบ็ด2ทางก็คือคืนทุน โอ้ จ้า อย่าไปถูกมันเดี๋ยวมันดีใจ หมาก็ไม่มีสักตัว จ้า แล้วยังไงเอ่ย แล้วยังไงคะ ฟังเฉย ดอกสุดท้าย ก็ยังดี เอาหมดชั่วโมงนี้ไม่สนลูกใคร มันก็น่ากดเล่นอยู่นะ แต่คือขี้เกียจพากแล้วมันยาว ขี้เกียจพากแล้วมันยาวบางทีอาจจะต้องสู้รบปรบมือกันไปอีก 3-4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแค่นี้แหละกูขี้เกียจพาก เป็นไงง่ายไหมแล้วแต่กูไง